คนไหนที่คิดว่า Roxy นมใหญ่ก็แบบกระทืบไลค์ไปเลยนะ ไป บลูเคาน์เตอร์อืมมหาเทพมามาสตัวที่สี่ตำนานต้องเกิด The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือที่ไว้ใจได้ ราคาถูกสะดวกไม่มี refund แน่นอน รับเติมเงินเกมมือถือทุกเกมไม่ว่าจะเป็นเกม เจ็ด บาท Free Fire พับ จี Mobile Genshin Impact โปรโมชั่น เจ็ด บาททั้งเซิร์ฟเอเชีย global มีหมดเลยนะครับ แล้วที่สำคัญเลยคนไหนที่ไม่รู้ว่าจะเติมเกมเซิร์ฟญี่ปุ่นยังไง ทางร้านก็รับเหมือนกันนะ แล้วถ้าน้องๆพี่ๆคนไหนบอกว่ามาจาก Mheenoi Gamer ก็ยังมีส่วนลดให้อีกด้วย คนไหนที่ยังไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดีเนี่ย ก็นี่เลยนะครับ The Hunt Shop อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ เอาละครับผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผมวันนี้ก็อยู่ผม Mheenoi Gamer กับเกม เจ็ด บาปกันอย่างเช่นเคยนะครับ แล้วก็คลิปในวันนี้เราก็จะมาสุ่มกาชากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับตู้นี้เลย ตู้ของน้อง Roxy สุดสวยสุดอวยด้วย นี่เลยนะครับผมตั้งน้องไว้เป็น leader เลย เอามาโชว์ข้างหน้าเลย ก็หวังว่าวันนี้น้องจะมา ซึ่งในคลิปนี้ผมจะเปิดหนึ่งการันตีนะฮะ ก็อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสอง เพชร น่าจะใช่นะ อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสอง เพชร ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าน้อง Roxy ของเราจะออกมากี่ตัวนะฮะ คลิปนี้ อืมนี่ไง พูดเยอะไง หิวข้าวแล้วไม่ได้กินข้าว งั้นแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมขอไปกินข้าวก่อน <laughs> น้องๆจะงงเอาพี่ได้เหรอวะเพิ่งอัดอัดคลิปแล้วไปกินข้าวได้เหรอ ได้ดิครับ เนี่ยเดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่งนะฮะ
Two thousand years later.
โอเคทุกคนมาแล้ว มาเราก็พร้อมแล้วนะครับ พร้อมเกลือแล้วหรือเปล่าจาน ถ้าพร้อมเกลือแล้วก็กดกาชากันไปเลย นี่เป็นตู้ Step Up ด้วยนะฮะ ตู้นี้ประหยัดเพชรมากกว่าเดิมค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่ามันจะการันตีตอน สองร้อยสี่สิบสอง เพชร แค่นั้นเลยนะครับ มันน้อยมากนะฮะ คือแบบคนไหนที่จะเปิดกาชาตู้ Step Up เนี่ย ควรเปิดให้มันได้การันตีนะ ถ้าคนที่จะเริ่มเปิดนะ
Okay.
ผมไม่แนะนำว่าให้เปิดแบบครึ่งครึ่งกลางๆนะครับ ก็เปิดไปให้หมดเลย สิบตูมนะ เราก็ไปดู rate ของตู้นี้กันก่อนนะครับ ซึ่ง rate ของตู้นี้ส่วนใหญ่เลยจะเป็นตัวของเราเจ็ดภัยพิบัติ คือไม่ใช่ส่วนใหญ่คือทั้งหมดเลยดีกว่า เป็นเหล่าเจ็ดภัยพิบัติทั้งหมด แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงนะ จะมีแค่ชินตัวเดียวเท่านั้นเลยนะครับ ที่เป็น เอส เอส อาร์ ผู้ชาย ที่เหลือเป็นผู้หญิงหมดเลยนะฮะ จะมีตัวละคร limited ด้วยอย่างเช่นตัวของน้องวาเลนติฟ้า ที่เป็นตัวชุดว่ายน้ำนะ แล้วก็มีตัวของน้องโนเบสอีสตินเขียวนะครับ ที่เป็นตัวชุดว่ายน้ำ แล้วก็ยังมีตัวของลิเลียแดงด้วยนะครับ เป็นร่าง Awake ซึ่งผมอยากได้มากนะครับ ในเซิร์ฟนี้ผมยังไม่มีไง ก็อยากได้ลิเลียนะ ส่วนตัวละครที่อยากได้อีกตัวหนึ่งก็คงจะเป็นตัวนี้แหละนะครับ Roxy ฟ้า คือมันต้องอยากได้แน่นอนอยู่แล้วนะฮะ rate ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ก็หวังว่าน้องจะมานะคลิปนี้ เบิ่มเบิ่มคือลือนะโอเคนะฮะ พร้อมแล้วทุกคน ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ เหมือนเดิมเลย คลิปกาชาต้องทำยังไง ต้องกดไลค์ดิครับ ทุกคนกดไลค์คลิปนี้เลยกระทืบไลค์ไปเลย คนไหนที่คิดว่า Roxy นมใหญ่ก็แบบกระทืบไลค์ไปเลยนะ แล้วเราก็จะไปลุยกัน มาตูมแรก step ที่หนึ่ง ไปครับผมอัดหรือยังเนี่ยโอ้โหถ้าไม่อัดนี่ยาวบอกเลยว่ายาวจัดๆเพราะว่าแบบขี้โม้มาตลอดทั้งคลิปนะฮะถ้าไม่อัดนี่คือ ต้องไปพูดใหม่ มันไม่ใช่แล้วไงมาอัดแล้วนะมาครับผมตูมแรกนะครับมีหมูฮอกยังไงฮะถือกิ่งไม้ด้วย ประเดิมตูมแรกถือกิ่งไม้เลยเหรอจานแต่ว่าไม่โดนต่อยนะครับแปลงร่างหรือเปล่าไม่แปลงร่างด้วยนะฮะ ยังไงครับ มา ฮึบเป็นสีทองนะตูมแรกยังไงเสมอด้วย เสมออย่างนี้ยังไงครับอือหือนึกว่าจะมาเลยนะไม่ใช่นะครับเป็นสีทอง โอเค โอเค นี่คือการประเดิมคลิปไงมันเป็นสไตล์อยู่แล้วที่แบบเราจะเกลือตั้งแต่ตูมแรก คือไม่มีคลิปไหนเลยจานหมีช่วงเนี้ยคือมันจะมาตั้งแต่ตูมแรกไม่มีเขาเรียกว่ามันเป็นจุดขายของช่อง ตูมที่สองหนึ่งเพชรมาประหยัดได้เยอะเลยนะครับตูมสองนี้ โอ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยดาบลอสเวนว่ะทุกคนดาบลอสเวนแล้วก็ตัวอักษรสีแดงทางขวามือด้วยข้างบนแต่ว่ามีหมูฮอกนะซึ่ง เอส เอส อาร์ เนี่ยหมูฮอกมันไม่มีอยู่แล้วนะครับยังไงก็ต้องได้แบบตัวอื่นนะ โอเคสีลุงด้วยดึงเลยดิครับอย่างนี้ยังไงครับผมสะท้อนกลับไปได้เพราะว่ามันเป็น full counter ยังไงเล่า ไป ปั๊มเต็มเต็มหน้าไปดิครับ กี่ตัว อย่างนี้ต้องตัวเดียวแล้วมาตัวที่สอง โอเคกิลเทนเดอร์ เอส อาร์ นะครับออกไปแล้วยังไงครับผม เอส เอส อาร์ ตัวนี้ยังไงล็อกซี่หรือเปล่า ลิเลียเขียวลิเลียเขียวนี่คือแบบเอาไปตีบอสกิลได้นะแต่ว่าเอาไปลง พี พี หรือว่าไปลงพวกแบบฟาร์มค่อนข้างจะยากแหละช่วงนี้นะครับมาตูมที่สาม step ที่สามมาครับยังไงครับโดดเดี่ยวเดียวดายในก้อนเมฆเฮ้ยแต่ว่าดาบหักอย่างนี้แปลงร่างสองด้วยสคริปต์เหลืองจะมาหรือเปล่า อือหือ พี่นี่อย่างชอบเลยตูมสามเนี่ย step ที่สี่ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปครับ ล็อกซี่คือพี่แบบน้องเป็นตัวอวยของพี่มากๆเลยล็อกซี่นะน้องต้องมาหาพี่สักสองสามตัวขึ้นไปแล้วแหละเออคือไหนๆน้องก็นมใหญ่แล้วอะครับอืม โอเคเรียบร้อยเกลือแดก <laughs> ล็อกซี่บอกจานทะลึ่งเกินว่ะมา เอส เอส อาร์ การันตี step ที่ห้าใน step ที่ห้านี้ตำนานต้องเกิดแล้วแหละโอกาสได้กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยดูได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมมาไม่เป็นไร step ที่ห้าการันตี เอส เอส อาร์ หนึ่งตัวมาครับผมหนึ่งตัวขึ้นไปนะก็มีโอกาสได้สองตัวเหมือนกันยังไงฮะแปลงร่างสามด้วยแต่ว่าตัวอักษรสีเหลืองนะมันต้องมาแล้ว ต้องมาสองตัวขึ้นไปแล้วจังหวะนี้ ยังไงครับยังไงครับผมอือหือสีทองว่ะสีทองอย่างนี้การันตีหนึ่งตัวชัวร์เพราะว่าถ้าสองตัวเนี่ยมันต้องเป็นสีลุ้งแล้วก็ตัวอักษรสีแดงทางขวานะ โอเคตัวแรกเลยยังไงเอ้ยนั่นแหละเป็นไง ผมบอกเลย เป็นไงครับ การันตี เอส เอส อาร์ step ที่ห้าเป็นไงฮะมาเลยนะครับน้องล็อกซี่ฟ้าชุดว่ายน้ำคือมันเบิ่มเบิ่มคือลือแน่นอนนะเดี๋ยวรอน้องเป็นยู
<laughs> Yeah, boy.
อาร์ เมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหบอกเลย ของเขาดีจริงๆ โอเคเรียบร้อยนะครับ step ที่ห้ามาแล้วนะหนึ่งตัว ซึ่งคลิปนี้เราจะได้การันตีสองตัวขึ้นไปแน่นอนนะครับ step ที่หกไปเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วมันต้องมาอีกตัวหนึ่งขออีกสักตัวหนึ่งได้ไหมล่ะมันจะได้เป็น ulti สามไงยังไงครับผมแปลงร่างสองโดนต่อยหรือเปล่าเรียบร้อยดีครับจะเหลืออะไรล่ะครับผม skip สี่จาน โอเค ตุ่มที่หก step ที่หกก็เกลือไปมาหนึ่งเพชร step ที่เจ็ดไปครับหนึ่งเพชรนะ ยังไงเฮ้ย ตัวสอนสีแดง ยังไงครับผมดาบหักด้วยไม่แปลงร่างยังไงฮะโดนต่อยหรือเปล่าปาบปาบมา ตัวอักษรสีแดงโดนต่อยเฉยเลยเฮ้ย คือมันโดนต่อยอย่างนี้มันได้ด้วยเหรอโอ้โหอุตส่าห์มาสวยๆตัวอักษรสีแดงแต่ว่า โดนต่อยเฉยอะไรกันครับเนี่ยมา step ที่แปดมีหมูฮอกดาบหักโอ้โหการันตีแน่นอน การันตีความเกลือแน่นอนจังหวะนี้ดูทรงแล้วเรียบร้อยดีครับ หมูฮอกมาในตู้พวกนี้จะการันตีแน่นอนนะความเกลือเนี่ยโอเคมา step ที่เก้า ไปครับผม มาครับ step ที่เก้านะไม่มีหมูว่ะแต่ว่าเฮ้ยกระพริบตาอย่างนี้แปลงร่างสองด้วยดาบหัก skip เหลืองยังไงครับปาบปาบ โดนต่อยแบบวน loop เลยถามจริง โอเค ได้ดีครับ step สุดท้ายการันตีล็อกซี่แน่นอนนะฮะหนึ่งตัวแต่ว่า step ที่สิบเนี้ยมันต้องออกอีกสักตัวหนึ่งมันจะแหลมมาก น้องล็อกซี่เอ๋ย น้องล็อกซี่ต้องมาหาพี่แล้วแหละ
Please.
ไปครับผม step สุดท้ายนะ step ที่สิบมีหมูฮอกเอ้ยนี่ไงดาบลอสเวนหมูฮอกแล้วก็กระพริบตาด้วยท้องฟ้าสว่างอย่างนี้ต้อง full counter กลับไปสวยๆแล้วแหละ ดัสบอกว่าเดี๋ยวจานเดี๋ยวผมเองมา full counter ไปเลยจังหวะนี้ ขอที่หน้าโดนที่หน้า ไป full counter ป้าม มันต้องอย่างนั้นดิครับ อย่าเพิ่งนับศพทหารนะโอเคหนึ่งตัวว่ะหนึ่งตัวอย่างนี้จะมาไหมเนี่ยต้องรอลุ้นว่าจะเป็นตัวอะไร ก็ขอให้เป็นน้องลิเลียแดงไม่ก็เป็นตัวล็อกซี่ฟ้านะ มาตัวที่สองอลิโอนี่ตัวที่สามเอาแล้วไงหมูฮอกออกไปแล้วคือมันออกไปแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าเป็น เอส อาร์ นะครับไม่มีดัตนะตู้นี้ โอเคหัวล้ออะไรไทชู ขำมากมั้ง อืมมหาเทพมามาสตัวที่สี่ตำนานต้องเกิดโอ้ อย่าเพิ่งนับศพทหารนะ ก็เป็นตัวหนึ่งที่หายสาบสูญไปในเกมแหละคือไม่มีใครเล่นแล้วตัวเนี้ย เรียบร้อยนะวันนี้ว่ายังไงอะตอมิกมาอย่าบังกล้องผมนะ โอเคนะครับตู้นี้เกลือกันไหมทุกคนทั้งสิบ step เนี่ยเกลือกันไหมได้กันกี่ตัวก็คอมเมนต์ไว้ในใต้ล่างคลิปได้นะว่าพี่ผมได้สิบตัวเลยผมได้สองตัวผมได้สามตัวเงี้ยก็มาคอมเมนต์ไว้ในใต้ล่างคลิปได้นะครับมาอวดพี่หน่อยว่าได้กี่ตัวกันนะตู้นี้ เดี๋ยวผมก็จะไปปั้นน้อง Roxy มาเล่นกันดีกว่านะครับอยากลองเหมือนกันนะ Roxy ฟ้าได้ข่าวว่า passive เราโกงนี่เล่นคู่กับเซดิตนี่คือโกงนี่เราเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปลองนะว่ามัน combo อมตะได้จริงหรือเปล่าคลิปในวันนี้นะครับก็ขอลาไปกันแค่นี้แหละนะครับคนไหนที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมนะฮะกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยแล้วก็ที่สำคัญเลยของช่องเราคือกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นคลิปไลน์นะครับก็อย่าลืมติดตามไว้ด้วยนะส่วนในวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม